ช่วง Approved by Dr. Smith
ครับคุณผู้ชมครับถึงช่วงเวลาของ Approved by Dr. Smith แล้วนะครับช่วงเวลาที่เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องสุขภาพที่ส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆนั่นเองครับหลายๆท่านนะครับมีความเชื่อว่าการโดนแสงแดดยามเช้าดีต่อสุขภาพเลยเกิดข้อสงสัยที่ว่าการได้รับแสงแดดในช่วงเช้าๆมีส่วนช่วยในการลดภาวะซึมเศร้าจริงหรือไม่สำหรับข้อความนี้นะครับ จริงครับ Approve ปัจจุบันนี้นะครับผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีจำนวนมากขึ้นไม่ว่าจะเพราะปัจจัยทางด้านความเครียดฮอร์โมนหรือภาวะกดดันในจิตใจโดยส่วนใหญ่มักมีความรู้สึกเหนื่อยอ่อนวิตกกังวลและง่วงซึมโรคนี้สามารถรักษาให้หายด้วยการบำบัดทางยาจิตบำบัดและธรรมชาติบำบัดโดยเฉพาะการบำบัดด้วยแสงซึ่งพิสูจน์แล้วว่าการได้รับแสงแดดทุกเช้าเป็นเวลา 30-60 นาทีจะช่วยรักษาอาการเหล่านี้ได้ดังนั้นการได้รับแสงแดดยามเช้าจึงช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าได้ครับรู้อย่างนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมเข้านอนแต่หัวค่ำแล้วรีบตื่นแต่เช้าเพื่อรับแสงแดดทำให้ร่างกายสดชื่นอย่าลืมนะครับหาอาหารเสริมที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและผ่านการวิจัยอย่างต่อเนื่องด้วยล่ะครับ เอาละครับถึงช่วงเวลาของการตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านแล้วนะครับในช่วงออนไลน์คลินิกครับช่วงนี้นะครับพี่มิกครับผมตั้งใจจะเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ ครับ
ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับผม
Twitter นะครับที่ @doctorsmithtv นะครับแล้วก็ทาง Facebook ด้วยที่ www.facebook.com/doctorsmithtv นะครับโอ้โหคำถามแรกนะครับมาจาก Twitter เลยครับเป็นน้องผู้หญิงด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เสียงกรนเกิดจากอะไรคะทำไมบางคนกรนเสียงดังบางคนกรนเสียงเบา
ครับ
พี่มิกมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้ครับ
สังเกตตัวเองบ่อยครับบางทีเหนื่อยเนี่ยกรนแน่ผมว่าน่าจะเป็นทุกคนนะ
ครับ อ๋ออันนี้เกี่ยวข้องแน่นอนครับเพราะอย่างที่บอกว่าการกรนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอวัยวะภายในช่องปากช่องจมูกของเรานี่แหละ
ครับ
นะครับแน่นอนอันดับหนึ่งนะครับคนที่อ้วนมากๆนะครับหรือว่ามีความผิดปกติในช่องปากช่องคอของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นมีอวัยวะอะไรที่มันใหญ่โตเกินไปต่อมอะดีนอยด์ต่อมทอนซิลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันหย่อนตัวเวลาเรานอนหลับนั่นเองถ้าหากเราหลับลึกมากๆนะครับเช่น
ครับ
ดื่มสุรานะครับจนเมามากๆไม่ได้สตินะครับหรือว่าเกิดอาการง่วงมากๆนะครับเพลียมากๆจากการที่ขาดการพักผ่อน
ครับ ครับ
นะครับเราหลับลึกขนาดนี้ก็จะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อเหล่านี้มันอ่อนตัวมากๆก็อาจจะทำให้เกิดการกรนได้ในคนที่ในการหลับแบบปกติไม่ได้มีการกรนมาก่อนเลยครับ
อ๋อ โอ้
อื่นๆเนี่ยก็ต้องไปดูด้วยว่ามีความผิดปกติอะไรข้างในหรือเปล่าในกรณีที่คนนั้นกรนเสียงดังมากๆนะครับก็แนะนำให้ไปตรวจกับคุณหมอด้วย
ครับ
นะครับส่วนแผนกจะเป็นแผนกไหนบางคนงงใช่ไหม
ครับ
ว่าเอ้ยกรนจะเข้าไปหาโรงพยาบาลจะไปแผนกไหนดี
อ่ะ ใช่ไปแผนกไหนครับ
นะครับง่ายๆความรับผิดชอบจะอยู่ที่แผนกหูคอจมูกเป็นหลักเคลียร์นะครับคำถามแรก
ครับผม
นะครับมาดูคำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับเอาละครับอันนี้มาจาก Facebook บ้างนะครับ
ครับ
น้องชอบนอนกัดฟันทำยังไงถึงจะหายคะโอ้นี่คำถามยอดฮิตเหมือนกันนะ
โอ้ผมมีเลย
เคยมีใครมีปัญหาไหมครับนอนกัดฟัน
มีเลยลูกน้องครับลูกน้องที่สนิทมากนอนขยี้ฟันกับกรุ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 บตลอดเลยแต่คือเขาไม่รู้ตัวหรอกมันดังมากเหมือนเขากินอะไรอยู่จริงๆคือเขาเคี้ยวฟันเขา
เป็นยังไงบ้างครับ เลย ครับ
มันยังไงอะครับอันนี้
อ๋อ จริงๆแล้วเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้การนอนกัดฟันเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับหลักๆนะครับมีอยู่2อย่างด้วยกันอันดับแรกก็คือความผิดปกติของช่องปากและก็ระบบฟันของเขานั่นเองเช่นฟันมันสบกันแล้วมันยื่นยาวเกินไปหรือมันเบียดมันอะไรกันอยู่พอเรากัดแล้วเนี่ยมันก็เกิดการเสียดสีมันก็เลยเป็นเสียงกรอกแกรกกรอกแกรกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับแนะนำให้พบทันตแพทย์ด้วยเพื่อไปแก้ไขการสบฟันนะครับ
อืม ครับ ครับ อื ม ครับ
อาจจะมีอะไรที่ผิดปกติอยู่นะครับ
อืม
ปัญหาที่2คือเรื่องของจิตใจนั่นเองนะครับระหว่างที่การเกิดการนอนหลับขึ้นเนี่ยบางทีก่อนนอนมีภาวะเครียดเกิดขึ้นนะครับก็จะส่งผลนะครับทำให้เกิดภาวะขบเคี้ยวเคี้ยวฟันได้นะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อ
มันถ่ายทอดความเครียดเข้าไปนะครับระหว่างที่นอนหลับเนี่ยเกิดความตึงเครียดขึ้นมาก็เลยพยายามจะระบายออกมานั่นเองนะครับ
อืม
วิธีการแก้ไขนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็คงไม่พ้นเรื่องฟัน เพราะหากเราเคี้ยวฟันบ่อยๆจะเกิดภาวะที่ฟันเนี่ยสึกได้นะครับต้องไปแก้ไขทำให้เป็นปัญหาเรื้อรังถ้าเกิดไปพบกับคุณหมอฟันเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนกาดนะครับที่ใส่เข้าไป
ครับ ครับ ใส่เมาส์การ์ดเลยเมื่อกี้ผมกำลังจะเล่นเลยแค่ใส่เมาส์การ์ดได้ไหม
แบบฟันยางเลยใช่ มันเป็นเรื่องจริงครับ
เป็นเรื่องจริงซะงั้นครับผม
หลายๆคนนะครับต้องใส่เมาส์การ์ดเลยตอนหลับนะครับอื่นๆนะครับก็อาจจะมีภาวะเรื่องความเครียดก็ต้องไปแก้ไขกันนะครับอาจจะลองแบบพักผ่อนให้สบายๆก่อนนอนหลับฟังเพลงเบาๆนะครับหรือว่าเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายอะไรที่ไม่หนักเกินไปนะครับบางคนถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงมากๆนะครับมีเหมือนกันที่คุณหมอบางท่านแนะนำการฉีดสารพวกคลายกล้ามเนื้อลงไปนะครับให้กล้ามเนื้อตรงนี้ทำงานน้อยลง
โอ้ อ๋อ ครับ
นะครับก็จะกัดฟันได้น้อยลงด้วย
อืม
นะครับที่ถ้าหากปล่อยไว้เรื้อรังนะครับอาจจะมีปัญหาเลยนะทำให้ฟันเนี่ยเสียได้เลยทีเดียวครับเป็นไงบ้างครับพี่มิกครับวันนี้ฟังดูเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการนอนนะครับการหยุดหายใจขณะหลับ
ครับ ที่ คือจริงๆเลยนะครับมันเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวมากจนเรามองข้ามมันไป
ถูกต้อง ครับ
คือทุกคนเนี่ยรอบตัวเรามันก็นอนกรนกันทั้งนั้นแหละ
อืม
กรนแล้วกลายเป็นเรารำคาญ
ครับ
กรนแล้วกลายเป็นเราแบบปะโถเอ้ยเรานอนไม่หลับกลายเป็นเราเลี่ยงโดยการชิ่งไปนอนที่อื่นถ้าเป็นได้ถ้าไม่ได้เราหาอะไรอุด
อืม อืม ครับ ครับ
แต่เราลืมนึกไปว่าไอ้คนที่กรนน่ะคือคนในครอบครัวเรานะ
อืม
แล้วจริงๆไอ้สิ่งที่เขากรนน่ะมันอันตราย
ใช
มันไม่ใช่แค่มันสิ่งที่น่ารำคาญเฉยๆ
่ ครับ
โอ้ต่อไปนี้เดี๋ยวต้องรีบกลับไปพาคุณพ่อไปตรวจเลยครับ
ถูกต้องเลยครับหลายๆคนเนี่ยนะครับพอเห็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดคู่ชีวิตของเรากรนเนี่ยนะครับบางทีมองเป็นเรื่องน่ารำคาญอย่างที่พี่มิกบอกหรือบางคนมองเป็นเรื่องตลก
อืม ครับ อืม
เนาะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆที่กรนเนี่ยบางคนรู้สึกอุ้ยขำเนาะอุ๊ยเป็นเด็กกรนตลกดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของภัยเงียบนะครับที่มีผลต่อปัญหาสุขภาพในระยะยาวของเขาก็ได้เหมือนกัน
ครับ อา ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นใส่ใจตัวเองไว้ก่อนดีกว่านะครับรีบแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆคงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับวันนี้ขอบคุณพี่มิคบรมวุฒิมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาวันนี้นะครับขอให้ไปฮันนีมูนอย่างหวานชื่นและมีความสุขสุดๆนะครับ
ขอบคุณครับ ยินดีครับ ขอบคุณครับ ครับผม
ครับและต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้ครับ Elysian Tea House ครับ แน่นอนนะครับว่าติดตามสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพแบบนี้ได้ใหม่นะครับผ่านไลฟ์สไตล์สบายๆได้ทางช่อง 5 นะครับทุกวันจันทร์เกือบๆ5โมงเย็นคุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ